วาดดวงตาให้มีมิติทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การวาดดวงตานะไปประยุกต์ใช้ในงานสักก็ได้นั่นเองนะครับ ดวงตาของเราจะได้มีมิตินะครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับ การวาดดวงตาทำยังไงการเข้าใจมิติดวงตาทำยังไงครับ ดวงตานะครับจะเป็นมิติมีองค์ประกอบหลายอย่างมากเลยอันดับแรกครับก็คือดวงตานั่นแหละทุกคนมันจะมีมุมมืดใต้ขนตาแล้วก็ดวงตา มุมสว่างตรงกลางตา เวลามองตาจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ แล้วก็มีเปลือกตานะครับ ที่สำคัญคือเปลือกตามันจะทำให้ตามีมิติมุมสว่างนะครับ ใต้ตานะครับให้มันเป็นเปลือกตาด้านใต้นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญที่เราจะมาฝึกวาดกันนะการสเก็ตภาพดวงตาผมจะแบ่งเป็นสามแบบอย่างนี้นะครับ สามช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เท่าเท่ากันนะจริงๆอ่ะเราไม่ต้องฝึกตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าสักเนี่ยเราดับแบบมาเลย ถ้าฝึกตรงนี้ก็ดีนั่นเอง เราจะได้ freehand ได้นะครับ แล้วก็ทำการวาดดวงตาได้เลย หลังจากที่แบ่งเป็นสามส่วนสี่เหลี่ยมเท่ากันแล้ว วาดดวงตาตามใจเราเลยว่าชอบดวงตาแบบไหนนะครับ ตัวนี้ผมว่าเฮ้ยถ้าฝึกดี พอสเก็ตภาพเสร็จแล้ว แล้วก็มาแตะสีได้เลยนั่นเองนะครับ เราสเก็ตไว้ประมาณคร่าวๆนะครับ แล้วก็มาแตะสีมุมมืดก่อนเลย ผมจะชอบวาดรูปเนี่ยเริ่มที่ก็มาวางมุมมืดใต้ดวงตานั่นเองนะครับ มุมมืดก็ใช้เป็นสีเทานะครับ ทุกคนวางมุมมืดไปก่อนนะครับ นี่ใต้ขอบตาแบบนี้เลยแล้วก็มาแตะสีในดวงตานะครับ สีตามใจเราเลยนะ ผมจะใช้เป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ สเก็ตไปก่อนนะครับ แตะไปคร่าวๆก่อนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า หลังจากสเก็ตเสร็จแล้ว แล้วก็มาใส่สีโทนเข้ม สีน้ำตาลเข้มใต้ดวงตา เพื่อให้เป็นมิติสีน้ำตาลเข้มนะครับ ใต้ดวงตาตัวนี้ก็สำคัญนะ เปลือกตาใต้ดวงตานะครับ จะมีสีเข้มคล้ายๆสีผิวนะครับ แล้วก็ขนตา ขนตาตัวนี้ก็สำคัญนะครับ แตะสีดำนะครับ เบาๆนะฮะ ก่อนสเก็ตไปก่อนก็ได้นะครับตามที่ผมวาดเลยนั่นเองครับ ตัวนี้ก็สำคัญทำให้ดวงตามีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จำเป็นจำเป็นจริงๆในการหัดวาดแบบนี้นะครับ ก็เริ่มต้นได้คิ้วนะครับ ก็ตวัดตามนี้เลยคิ้วเนี่ยมันจะตวัดคล้ายๆเป็นรูปกากบาทนะครับ ตวัดขึ้นแล้วก็ซ้ายขวาก็ได้ตามที่ผมวาดเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เฮ้ยดูคิ้วจริงหรือว่าฝึกหัดพื้นฐานก็ได้นะครับ นำไปประยุกต์ใช้ในงานสักได้นะครับ ฝึกแบบแค่เรียนรู้นิดหน่อยผมว่าน่าจะดีนะครับ นี่ประมาณนี้มันจะได้เป็นมิติครับ ใต้ดวงตาเหมือนกัน ควรมีขนใต้จำเป็นเหมือนกัน
ก็
ประมาณนี้สำหรับองค์ประกอบดวงตาให้เป็นมิตินะครับ ขนตานะครับ ด้านบนตรงนี้เราวาดได้ตามที่ผมวาดเลยก็คือเป็นรูปกากบาทนะครับ ตวัดขึ้นซ้ายแล้วก็ตวัดขึ้นขวาเพื่อให้มันเป็นกากบาท ขนตาของเราจริงๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย ลองลองวาดดูนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ทำให้ดวงตามีมิติมากขึ้น รวมๆประมาณนี้นะครับสำหรับการหัดวาดดวงตาพื้นฐานควรหัดนะครับสำหรับช่างสักเริ่มต้น หรือใครอยากจะเพิ่ม skill ในการวาดดวงตาเกอิชาดวงตาของภาพคนอะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งการฝึกแบบเนี้ยเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดแต่แน่นอนได้ใช้แน่นอนนะครับในงานสักนะครับ พวกนี้มันจะเพิ่มพื้นฐานความรู้ให้เราทำให้ดวงตาในเวลางานสักเกอิชางานผู้หญิงงานอะไรก็ตามแต่ realistic มันจะทำให้ดูออกมามีมิติมากขึ้น เพราะว่าเราเข้าใจช่องแสงมิติของดวงตาแล้วขนตานะครับ พวกเปลือกตานะครับ แสงใต้ตานะครับ มุมของดวงตา การวาดคิ้วอะไรอย่างนี้ก็ลองลองฝึกฝึกดูนะครับ ประมาณนี้นะ